สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถเก๋งนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะพี่จ๋า คันนี้นะคะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันรถของเรานะคะ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะคะพี่จ๋า พี่ๆคนไหนนะคะที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยมือเดียวป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะมาออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ก่อนออกรถหนึ่งครั้งนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาหาน้องฝนได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เรามีการตรวจเช็คมากกว่า ห้าร้อย จุดนะคะ เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทย ตรวจเช็คให้นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ พี่ๆออกรถไปนะคะ มาออกรถกับน้องฝนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ร้านนะคะมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็ เอ่ออยู่สุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ ใกล้ที่ไหนมาที่นั่นได้ บอกว่ามาหาน้องฝน พี่ขาพี่ได้รถสวยไปอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่านะคะ พี่พี่จ๋า เดี๋ยวพาไปดูรถนะคะ พี่พี่รถสภาพสวยใช้งานดีนะคะ พี่พี่ขาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะพี่พี่คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid เป็นตัวท็อปสีดำนะคะ กระจังหน้านี่ดูด้านหน้านะคะ สัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟหน้าไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะคะพี่จ๋านี่เลยสภาพแบบนี้เลยนะคะ รถอาจจะมีรอยเลอะนะคะ นิดนึงยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ พี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ อ่ะ สภาพด้านรถก็สภาพสวยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวอะไรมาให้ครบนะคะ เป็นเอ่อกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับได้ออโต้เลยนะคะ พี่ๆติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน นี่ค่ะพี่ๆอ่าภายใน นี่เลยได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะ สภาพเบาะสวยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะนี่เลยเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนค่ะพี่ขา อ่ะนี่จ้ะ เดี๋ยวฝนพาให้ดูข้างใน อ่า นี่หน้าจอสัมผัสนะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ พี่พี่จ๋าแอร์ออโต้นะคะนี่ค่ะเกียร์ออโต้นะคะนี่มีที่ตรงนี้เป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียก power outlet นะคะชาร์จแบตได้นะคะนี่ค่ะ เป็น power outlet ชาร์จแบตอะไรได้หมดเลยนะคะแอร์อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะสภาพสวยมาก คอนโทรลด้านหน้านะคะ สี pink gold ตัดกับสีดำนะคะ สวยงามนะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะ ประตูมือจับก็เป็นสี pink gold ไม่ใช่ประตูมือจับที่ประตูนะคะ ตรงนั้นอ่ะ ก็จะเป็นสี pink gold นะคะ สีสวยนะคะพี่พี่จ๋า สภาพสวยเดิมโรงงานจ้ะพี่จ๋า คันนี้นะคะสวยมากใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้ แอล อาร์ ปรับกระจกนะคะ ปรับกระจกนะคะ มองข้างเนาะ เลื่อนอะไรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่กดเวลาถนนลื่นนะคะ ก็ปรับได้นะคะพี่จ๋าตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ขาไม่มีรอยขยับนะคะ สภาพสวยเดิมนะจ๊ะพี่ๆอ่ะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ รถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะพี่ๆมาเลยค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ ออกรถไปนะคะ ได้รถสวยไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ นี่สภาพสวยเดิมโรงงานแท้ค่ะพี่ขา มีพรมอะไรมาให้เรียบร้อยดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะพี่จ๋า นี่เบาะก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ นี่เดี๋ยวน้องฝนแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันนะคะ รถไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ สภาพสวยเดิม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้น้ำฝนพามาดูในส่วนของรถเก๋งเล็ก เก๋งอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนิดนึง เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่จ๋าเม็ดอาร์ตกลมสวยงามคันนี้ผ่อน หกพัน เท่านั้น Toyota Vios ผ่อน หกพัน เท่านั้นจ้ะพี่พี่ ผ่อน หกพัน เท่านั้นจ้ะพี่พี่จ๋าใครที่หาอยู่นะคะ รถเก๋งเล็กผ่อนเบาๆนะคะ รถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ รถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ผ่อนเบาๆผ่อน หกพัน เท่านั้นนะคะ ได้สภาพรถสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้เนาะ นี่สภาพสวยมากๆนะคะพี่จ๋ารถเก๋งเล็กอีโคคาร์ผ่อน หกพัน เท่านั้น ใครสนใจทักหาน้องฝนได้เลยนะคะพี่ใครสนใจทักหาน้องฝนได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ เก๋งเล็กเก๋งเล็กซูซูกิสวิฟนะคะนิสสันมาร์ชอะไรมีครบหมดเลยวีออสสีขาวสีดำสีบรอนซ์มีครบหมดเลยนะคะพี่จ๋าใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเจ้า Toyota Vios นะคะพี่มาเลยค่ะวันนี้นะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะตัวลงตัวน็อตนะคะที่แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่จ๋าน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะพี่ๆนี่ ด้านหลัง Vios สัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา เอานี้ก็เปิดจากด้านในนะคะอ่ะสภาพสวยมาก เดี๋ยวน้องฝนเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เปิดจากด้านในเนาะ นี่เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิด นี่ค่ะ นี่ กว้างขวางนะคะ พี่จ๋ากว้างขวางนะ วางของวางกระเป๋าได้เยอะนะคะ ใส่สัมภาระได้เยอะมากนะคะ กว้างขวางมากนะคะนี่ดูที่ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่จ๋า แผ่นกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ไม่มีขาดไม่รอยยุ่ยสภาพปกติเลยนะคะพี่จ๋า ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ สภาพสวยมากค่ะพี่ อ่าให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถอยากดูคันไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ หารถรุ่นไหนอยู่แจ้งได้เลยนะคะ ที่ร้านเรามีให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะพี่ขา มีให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะ อุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้าง สักครู่นะคะ เดี๋ยวฝนให้ดู โอ้ย โอ้ย <laughs> นี่อุปกรณ์ทุกอย่างแม่แรงเอ่อล้อสเปรย์มีมาให้ครบนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะพี่จ๋า อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ พี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานนะคะ พี่ๆจ๋ารีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ รถสวยๆนะคะ หาไม่ได้นะคะ สภาพสวยแบบนี้นะคะพี่จ๋าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทักกันเข้ามาได้เลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะจ๊ะสภาพคงสวยงามนะจ๊ะพี่พี่จ๋า สภาพคงสวยงามนะจ๊ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถไปนะคะ พี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ทางร้านนะคะ มีการตรวจเช็คให้มากกว่า ห้าร้อย จุดเป็นบริษัทนอกที่เข้ามาตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมสามารถตรวจสอบตรวจศูนย์ได้เช็คได้หมดเลยนะคะ พี่จ๋า ตรวจสอบได้เช็คได้หมดเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ พี่ๆรีบตัดสินใจเลยนะคะ สภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ติดจองนะคะ ออกรถนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวได้เลยจ้ะพี่ ประวัติดีฟรีดาวได้เลยจ้า นี่ ภายในได้เบาะหนังสีดำ สภาพสวยมาก สภาพสวยมากๆ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่สภาพรถสวยๆ พี่ๆจ๋ามาเลยค่ะพี่ มาเลยค่ะพี่จ๋ารถสภาพสวยดีๆ แบบนี้นะคะ อยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็ติดจองนะคะ อยากได้รถสวยๆ สภาพดีๆนะคะทักหาน้องฝนได้เลยนะคะ รับประกันแน่นอนค่ะ พี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะเบาะก็สภาพสวยไม่มีรอย เอ่อย่นไม่มีรอยขาดเลยสภาพดีมากเลยนะคะ พี่จ๋าสภาพดีมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวตรงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะคะ หารถคันไหนรุ่นไหนอยู่สอบถามได้เลยนะคะ หารถคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ ที่ร้านมีรถให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อน้องเบอร์นี้ แอดบ้านเขียวน้องเบอร์นี้ได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย